โรงเรียนส่วนบุญโญปถัมภ์ ลำพูน มีการกำหนดวิสัยทัศน์ในการพัฒนาสถานศึกษาอย่างชัดเจน มีการสร้างค่านิยม วัฒนธรรมองค์กรอย่างเข้มแข็ง และสร้างความตระหนักรับรู้ให้แก่ครูและบุคลากร เห็นความสำคัญในการขับเคลื่อนองค์กรไปสู่เป้าหมายที่วางไว้อยู่เสมอ โดยมีการสร้างรูปแบบการบริหารงานด้วยระบบคุณภาพ ปิ่นโตสโมเดล ตามแนวทางการบริหารจัดการ ตามเกณฑ์รางวัลคุณภาพ OBEC QA โรงเรียนมีกลยุทธ์ในการขับเคลื่อนงานด้านต่างๆ ทุกด้าน เปิดโอกาสให้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียกับโรงเรียน และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย มีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีความสวยงาม ปลอดภัย ส่งเสริมให้เกิดบรรยากาศแห่งการเรียนรู้ สร้างแรงบันดาลใจ แรงจูงใจแก่ผู้เรียน และมีการออกแบบหลักสูตร และกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ กระตุ้นให้เกิดการพัฒนาขีดความสามารถของผู้เรียน ส่งเสริมการผลิตนวัตกรรม ต่อยอดสู่การพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 เพื่อให้โรงเรียนมีผลการดำเนินการที่เป็นเลิศในทุกด้าน และนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนต่อไป ดังที่กล่าวมาจะเห็นว่า โรงเรียนส่วนบุญโญปถัมภ์ ลำพูน มีระบบการบริหารและการจัดการที่ชัดเจน เป็นรูปธรรม สามารถนำไปสู่การปฏิบัติได้ ดังนี้ 1. ด้านกระบวนการบริหารและจัดการ โรงเรียนได้ดำเนินการพัฒนาวิชาการที่เน้นคุณภาพของผู้เรียนอย่างรอบด้าน ตามหลักสูตรสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยยึดรูปแบบส่วนบุญโมเดล ในการขับเคลื่อนงานวิชาการ ซึ่งเป็นระบบในการบริหารจัดการ เพื่อพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน ดำเนินการอย่างเป็นระบบ ทำงานเป็นทีม มีความเป็นเอกภาพ เป็นหนึ่งเดียวกัน สร้างความตระหนัก รับรู้ ชี้แจง วางแผน ประชาสัมพันธ์ ทำความเข้าใจกับครูและบุคลากรทุกฝ่าย ร่วมมือกันด้วยความมุ่งมั่นและศรัทธาอย่างต่อเนื่อง จัดองค์กรให้เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ มีระบบแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการ มีกิจกรรม PLC กระตุ้นให้ผู้เรียน และเทคนิคการเล่าเรื่องจากประสบการณ์ที่รู้มา เพื่อให้เกิดเป็นความรู้ที่ชัดแจ้ง สร้างพฤติกรรมการเรียนรู้ร่วมกันในลักษณะการแบ่งปัน การแลกเปลี่ยน โดยเรียนรู้จากประสบการณ์ของผู้ที่ประสบความสำเร็จหรือทำได้ดีกว่า แล้วนำมาเป็นแนวทางในการพัฒนาให้ดีกว่าเดิม อันเป็นวิธีการทำงานที่ทำให้เกิดงานในลักษณะที่มีผลสัมฤทธิ์ ทั้งในเชิงคุณภาพ ปริมาณ ก่อให้เกิดความภาคภูมิใจ นอกจากนั้นโรงเรียนได้สร้างเครือข่ายทางการศึกษา ทั้งในระดับบุคคล และองค์กรต่างๆ ที่สังกัดด้านการศึกษา ในระดับมัธยมศึกษา เช่น โรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ ระดับมหาวิทยาลัย เช่น มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา สมาคมต่างๆ เช่น สมาคมผู้ปกครองและครู สมาคมศิษย์เก่า และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งนับเป็นปัจจัยสนับสนุน และส่งเสริมให้สถานศึกษามีพลังในการพัฒนาอย่างสร้างสรรค์ อันเป็นเป้าหมายหลักของการพัฒนา ด้านการพัฒนาครูและบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญทางด้านวิชาชีพ โรงเรียนมีโครงการ กิจกรรม ในการพัฒนาบุคลากรอย่างต่อเนื่อง โดยส่งเสริมและสนับสนุนให้เข้ารับการอบรม ประชุม สัมมนา ส่งเสริมให้จัดทำผลงานทางวิชาการ เพื่อขอกำหนดตำแหน่งให้สูงขึ้น ส่งเสริมให้ศึกษาดูงาน มีการนิเทศ ติดตาม ประเมินผล ซึ่งโรงเรียนมีระบบนิเทศภายในอย่างชัดเจน และเป็นระบบนิเทศแบบกัลยาณมิตร ใช้รูปแบบนิเทศคู่สัญญา เพื่อให้ครูมีส่วนร่วมในการพัฒนาจัดกิจกรรมการเรียนรู้ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีการประชุม ชี้แจง สร้างความเข้าใจให้กับครูและบุคลากร แต่งตั้งคณะกรรมการนิเทศภายใน ประกอบไปด้วยฝ่ายบริหาร ครูผู้นิเทศในแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ จัดทำปฏิทินการนิเทศอย่างน้อยภาคเรียนละ 2 ครั้ง มีกิจกรรม AAR After Action Reflect ระหว่างผู้รับการนิเทศและคณะกรรมการนิเทศ หลังจากตรวจแผนการจัดการเรียนรู้และเยี่ยมชั้นเรียน เพื่อสะท้อนผลหลังกิจกรรม เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้ข้อเสนอแนะ นำไปพัฒนาต่อยอดให้เกิดความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ส่งผลให้โรงเรียนได้พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา และบรรลุตามนโยบาย เป้าหมาย และทิศทางการจัดการศึกษา ด้านจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพและสังคมที่เอื้อต่อการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ โรงเรียนมีแผนงาน โครงการ กิจกรรม พัฒนาอาคารสถานที่ จัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพและสังคมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ โดยมีการจัดทำโครงการในการพัฒนาและจัดสภาพแวดล้อมในการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ ได้แก่ โครงการพัฒนาอาคารสถานที่ โครงการจัดภูมิทัศน์ โครงการซ่อมแซมอาคาร และครุภัณฑ์ กิจกรรม Big Cleaning Day กิจกรรมรณรงค์การใช้พลังงานอย่างประหยัด กิจกรรมตามมาตรการป้องกันเชื้อไวรัสโควิด-19 โดยติดตั้งเครื่องเทอร์โมสแกน ติดตั้งอ่างล้างมือพร้อมสบู่เหลวทุกอาคาร พ่นยาฆ่าเชื้อทุกห้องเรียน อาคาร ห้องพักครู ห้องปฏิบัติการ ห้องน้ำ โรงอาหาร จัดผ้าเช็ดโต๊ะและแอลกอฮอล์ให้นักเรียนทำความสะอาดโต๊ะเรียนก่อนนั่งเรียนทุกคน ติดตั้งเจลล้างมือทุกอาคาร ซึ่งโรงเรียนมีการดำเนินการอย่างเป็นระบบ มีการสำรวจ วางแผน และเปิดโอกาสให้ผู้มีส่วนร่วมของผู้ที่เกี่ยวข้อง ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมพัฒนา ในการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพที่ดี ให้ถูกสุขลักษณะ ร่มรื่น สวยงาม สะอาด เป็นระเบียบ และสะดวก ทั้งในส่วนของอาคารเรียน อาคารประกอบห้องเรียน ห้องสมุด ครุภัณฑ์ และวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ เช่น โต๊ะ เก้าอี้ ตู้อุปกรณ์ สื่อการเรียนการสอนต่างๆ ให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย และสะดวกต่อการใช้งาน การดำเนินการดังกล่าวช่วยให้โรงเรียนมีบรรยากาศการเรียนการสอนทั้งในและนอกห้องเรียนที่มีชีวิตชีวา น่าเรียนรู้ ทำให้นักเรียนมีความรู้สึกอิสระ ผ่อนคลาย มีความสุขในการเรียนและการทำงาน เป็นการกระตุ้นประสาทรับรู้ของผู้เรียน ยังส่งเสริมให้ครูสามารถสร้างกระบวนการเรียนรู้ที่ดี เพิ่มบรรยากาศในการเรียนรู้ มีพื้นที่ในการจัดกิจกรรมได้อย่างเหมาะสม ทำให้การจัดการเรียนรู้ดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผลมากยิ่งขึ้น ส่งผลทางอ้อมให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนพัฒนาสูงขึ้นทุกปีการศึกษา นอกจากนี้ยังส่งผลให้ชุมชนเกิดมีความเชื่อมั่น ศรัทธา มีความพอใจ และมาใช้บริการอาคารสถานที่ของโรงเรียนในโอกาสต่างๆ ได้อย่างต่อเนื่อง ด้านพัฒนาครูผู้ช่วยอย่างมีคุณภาพ โรงเรียนมีแผนงาน โครงการ กิจกรรมในการพัฒนาครูผู้ช่วยอย่างเข้ม มีการจัดกิจกรรมการปฐมนิเทศ จัดการอบรมพัฒนาให้ความรู้ และถ่ายทอดวัฒนธรรมองค์กรแก่ครูผู้ช่วยอย่างสม่ำเสมอ ยิ้ม ไหว้ ทักทาย สวัสดี เป็นไปตามเอกลักษณ์ของโรงเรียน มีการนิเทศ ติดตาม ประเมินผล โดยมุ่งเน้นให้ครูผู้ช่วยทุกคนเป็นผู้ที่มีบุคลิกภาพที่ดี มีมารยาทที่ดี มีความสุภาพอ่อนโยน แต่งกายสะอาดเรียบร้อย เหมาะสมกับความเป็นครู ครูผู้ช่วยทุกคนให้ความร่วมมือในการแต่งเครื่องแบบชุดข้าราชการทุกวันจันทร์ ชุดกิจกรรมทุกวันพุธ ชุดพื้นเมืองทุกวันศุกร์ และชุดเครื่องแบบโรงเรียน เมื่อปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ ตามที่โรงเรียนนัดหมาย เพื่อแสดงความเป็นหนึ่งเดียวกันอย่างพร้อมเพรียง นอกจากนี้ครูยังมีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู เป็นสมาชิกที่ดีขององค์กร มีความรัก เมตตากรุณาต่อศิษย์ และมีความยุติธรรมอย่างเสมอภาค มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับนักเรียนและครูทุกคน 2. ด้านหลักสูตร โรงเรียนได้ดำเนินการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาสอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 เป็นไปตามแนวทางของหลักสูตรโรงเรียนมาตรฐานสากล มีการแต่งตั้งคณะกรรมการงานพัฒนาหลักสูตรของโรงเรียน และคณะกรรมการนิเทศภายใน โดยทำงานร่วมกับคณะกรรมการบริหารวิชาการ หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระ ร่วมกันตรวจสอบ ทบทวน และประเมินการใช้หลักสูตรอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนมีการจัดระบบนิเทศภายในในรูปแบบโคล่าโมเดล ซึ่งดำเนินการโดยคณะกรรมการครูผู้นิเทศ ที่ได้รับคัดเลือกผู้มีความเชี่ยวชาญในกลุ่มสาระการเรียนรู้ ผู้บริหารและผู้เชี่ยวชาญจากภายนอก เป็นผู้ร่วมทีมในการนิเทศ มีการตรวจนิเทศชั้นเรียนตามปฏิทินอย่างชัดเจน ครบทุกคนทุกกลุ่มสาระ มีการสะท้อนผลการจัดการเรียนรู้หลังจากการนิเทศ ช่วยให้ได้เรียนรู้ถึงสภาพจริง การจัดการเรียนการสอนที่แท้จริง และสามารถนำผลมาปรับปรุงแก้ไขได้อย่างตรงจุด โรงเรียนมีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความเหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษา ตอบสนองความต้องการของนักเรียน ชุมชน ท้องถิ่น ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ พัฒนานักเรียนให้มีความรู้ความสามารถเต็มตามศักยภาพ ตรงตามมาตรฐานและตัวชี้วัดของหลักสูตร มีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียน โดยโรงเรียนได้เปิดหลักสูตรและแผนการเรียนอย่างหลากหลาย ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ได้แก่ หลักสูตรทั่วไป และหลักสูตรห้องเรียนพิเศษ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ได้แก่หลักสูตรห้องเรียนพิเศษทางด้านวิทยาศาสตร์ ตามแนวทาง สสวท และ สอวน หลักสูตรห้องเรียนพิเศษทางด้านคณิตศาสตร์ Gift Math หลักสูตรห้องเรียนพิเศษทางด้านภาษา MEP ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ได้แก่ หลักสูตรทั่วไป และหลักสูตรห้องเรียนพิเศษระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ได้แก่ หลักสูตรห้องเรียนพิเศษทางด้านวิทยาศาสตร์ หลักสูตรห้องเรียนพิเศษ การจัดการเรียนการสอนตามแนวทางสเต็มศึกษา STEM หลักสูตรห้องเรียนพิเศษคณิตศาสตร์ GIFT Math หลักสูตรห้องเรียนพิเศษทางด้านภาษา MEP และ IEP หลักสูตรห้องเรียนพิเศษ ดนตรี กีฬา อาชีพ โดยมีกระบวนการนำหลักสูตรไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์หลักสูตร การวิเคราะห์ผู้เรียน ออกแบบหน่วยการเรียนรู้ การวางแผนการจัดการเรียนรู้ จัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ และจัดระบบการตรวจสอบ การใช้หลักสูตรอย่างเป็นรูปธรรม เช่น มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม และมีการประเมินผลการใช้หลักสูตร มีการจัดเก็บข้อมูลการใช้หลักสูตร โดยมีการวิเคราะห์ข้อมูลอย่างเป็นระบบ และนำผลการวิเคราะห์ข้อมูลมาใช้ในการวางแผน ปรับปรุง พัฒนาหลักสูตร ให้มีความยืดหยุ่น เหมาะสมกับผู้เรียน มีการใช้กระบวนการวิจัยในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยภาคีเครือข่ายและผู้ปกครองให้การสนับสนุน ด้านงบประมาณ และติดตามดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ และครอบคลุมถึงนักเรียนทุกคน
3. ด้านสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนมีแผนงาน โครงการ กิจกรรม ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูทุกคนจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ตามขั้นตอน มีการวิเคราะห์หลักสูตร วิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล และนำข้อมูลมาใช้ในการวางแผน และการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้สอดคล้องกับความแตกต่างระหว่างบุคคล ครูมีการกำหนดเป้าหมายคุณภาพของผู้เรียน ทั้งด้านความรู้ ทักษะ เจตคติ สมรรถนะที่สำคัญ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร และออกแบบการจัดการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด และความแตกต่างของผู้เรียน ซึ่งโรงเรียนมีการประชุม ชี้แจง และประกาศองค์ประกอบของแผนการจัดการเรียนรู้ ให้ครูได้รับทราบหลายช่องทาง ทั้งเป็นเอกสาร ไฟล์ข้อมูลทางเว็บไซต์ของโรงเรียน และแผนการจัดการเรียนรู้ของครูทุกคนต้องผ่านการตรวจสอบจากคณะกรรมการนิเทศที่ทางโรงเรียนได้แต่งตั้ง ขออนุมัติการใช้แผนการจัดการเรียนรู้จากฝ่ายบริหารก่อนนำเข้าสู่ห้องเรียน และมีการเยี่ยมชั้นเรียนโดยคณะกรรมการนิเทศภายใน ตามแผนปฏิทินที่วางไว้ โรงเรียนส่งเสริมให้เกิดชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ โดยจัดกิจกรรมในตารางสอนของครู เพื่อให้ครูแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ ได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน และนำผลไปพัฒนาผู้เรียนให้สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษา และยกผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยครูรายงานผลการเรียนรู้ ผลการประเมินหลักสูตรรายวิชาที่ครูสอน และรายงานผลการประเมินหลักสูตรให้ผู้บริหารทราบทุกภาคเรียน 4. ด้านการพัฒนาและใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา โรงเรียนมีแผนงาน โครงการ กิจกรรม นโยบายส่งเสริม สนับสนุนให้ครูจัดหา ผลิตสื่อนวัตกรรม และใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ สร้างระบบ ICT ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ขนาดใหญ่ของนักเรียนและครู โดยมีการจัดหาเครื่องคอมพิวเตอร์แม่ข่ายที่มีประสิทธิภาพสูงมาใช้ในการกระจายสัญญาณและควบคุม จัดสรรการใช้อินเทอร์เน็ตของนักเรียน ครู และบุคลากรของโรงเรียนอย่างเหมาะสม ผ่านระบบการแสดงตัวตนในการใช้อินเทอร์เน็ตตามพรบ.คอมพิวเตอร์ ซึ่งสามารถใช้ได้ทั้งระบบอินเทอร์เน็ตและอินทราเน็ต โดยมีบุคลากรของโรงเรียนที่มีความรู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านในการบริหารจัดการและบำรุงรักษาให้ระบบสามารถใช้งานได้ตลอดเวลา ในการจัดการเรียนรู้มีการส่งเสริมให้ครูจัดทำสื่อ พัฒนาสื่อต่อยอด สู่การพัฒนานวัตกรรมการสอน ทั้งในรูปแบบของสื่อ ICT และสื่อจากวัสดุจริง มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้ใช้ ได้สัมผัส และได้เรียนรู้ ได้ผ่านสื่ออย่างเหมาะสม ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการจัดการเรียนการสอน ผ่านระบบออนไลน์ ใช้ชื่อว่า SBY Online Classroom เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ในสถานการณ์ที่มีความจำเป็น เช่น สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 นักเรียนมีโอกาสได้เรียนรู้ที่บ้าน หรือใช้สำหรับสอนเสริมสำหรับนักเรียนที่เรียนไม่ทันเพื่อน การเรียนรู้ช้า สามารถไปเรียนรู้เพิ่มเติมนอกเวลาเรียน หรือครูไปราชการ สามารถจัดทำสื่อนวัตกรรมให้นักเรียนได้เรียนรู้ด้วยตนเอง ผ่านห้องเรียนออนไลน์ และโรงเรียนมีการกำหนดให้ครูมีการรายงานการใช้สื่อ และการประเมินผลการใช้สื่อในรูปแบบต่างๆ เพื่อให้ทราบผลการใช้สื่อ และนำสื่อมาปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนมีการจัดคอมพิวเตอร์เพื่อการสืบค้นและกระจายสัญญาณอินเทอร์เน็ตให้นักเรียนอย่างเพียงพอทั่วถึง ด้านบริหารจัดการ มีการใช้ระบบเทคโนโลยีและสารสนเทศทุกฝ่ายงาน เช่น ฝ่ายบริหารวิชาการ มีการใช้ระบบการตรวจข้อสอบผ่านเครื่องตรวจข้อสอบด้วยคอมพิวเตอร์ ระบบประมวลผลการเรียน GPA ระบบสารสนเทศ กิจกรรมชุมนุม ระบบลงทะเบียนวิชาเลือกออนไลน์ ระบบรับสมัครนักเรียนออนไลน์ ระบบการเช็คนักเรียนเข้าเรียน ฝ่ายบริหารงบประมาณ มีการบริหารงบประมาณผ่านระบบ ICT ระบบงานสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์ e-Office ฝ่ายกิจการนักเรียน มีการใช้ระบบเช็คการมาเรียน ระบบการรายงานการมาเรียนไปยังผู้ปกครองผ่านแอปพลิเคชัน ระบบควบคุมความประพฤติ ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนออนไลน์ ระบบกล้องวงจรปิด CCTV ฝ่ายบริหารทั่วไป มีการใช้ระบบการชำระเงินในโรงอาหาร ผ่านระบบ QR Code เป็นต้น จากการดำเนินการที่ผ่านมา ช่วยให้นักเรียน ครู และบุคลากรในโรงเรียน สามารถใช้งานเทคโนโลยีสารสนเทศได้อย่างทั่วถึง และมีประสิทธิภาพ 5. ด้านการวัดและประเมินผล โรงเรียนได้จัดทำระเบียบการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ปรับปรุง 2560 มีการกำหนดแผนและปฏิทินการวัดและประเมินผลตลอดปีการศึกษา และมีการแจ้งคณะครู นักเรียน และผู้ปกครองได้รับทราบอยู่เสมอ โรงเรียนมีการประเมินหลักสูตรทุกปีการศึกษา และกำหนดให้ครูผู้สอนนำผลการประเมินหลักสูตร ไปพัฒนากลยุทธ์ในการสอน ปรับปรุงหลักสูตรรายวิชา และแผนการจัดการเรียนรู้ เพื่อจะได้ออกแบบการเรียนรู้ให้มีความเหมาะสมต่อผู้เรียน ฝ่ายงานวัดผล มีการกำหนดให้มีการประเมินคุณภาพและเครื่องมือวัดและประเมินผล โดยให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบความสอดคล้องของข้อสอบกลางภาค และข้อสอบวัดผลปลายภาคทุกรายวิชา และนำผลการประเมินไปปรับปรุง พัฒนาข้อสอบให้มีคุณภาพสูงขึ้น เพื่อจัดทำเป็นธนาคารข้อสอบต่อไป โรงเรียนกำหนดรูปแบบของเอกสาร หลักฐานในชั้นเรียน สอดคล้องกับระเบียบการวัดและประเมินผล และสอดคล้องกับหลักเกณฑ์การประเมินเพื่อเลื่อนวิทยาฐานะว21 เพื่อให้ครูสามารถนำไปใช้ประกอบ และอ้างอิงในการขอรับการประเมินได้ โรงเรียนมีการกำหนดนโยบายให้ครู มีการสะท้อนผลการจัดการเรียนรู้ ผ่านกระบวนการนิเทศ โดยครูผู้นิเทศ และการจับคู่นิเทศ เพื่อให้ผู้สอนได้ทราบผลการจัดการเรียนรู้ของตัวเองโดยตรง เพื่อจะได้ปรับการเรียน เปลี่ยนการสอน ให้เหมาะสมกับผู้เรียน และเกิดประสิทธิภาพในการเรียนรู้ นอกจากนี้ทางโรงเรียนยังมีการกำหนดมาตรการป้องกันผลการเรียนรู้ที่ไม่พึงประสงค์ ศูนย์ ร มส มผ โดยจัดกิจกรรมสอนซ่อมเสริม หรือจัดค่ายวิชาการ และมีการรายงานผลการเรียนให้ผู้ปกครองได้รับทราบเป็นระยะ เพื่อที่ทางผู้ปกครองจะได้ช่วยติดตามเร่งรัด ปรับปรุงผลการเรียนของนักเรียนให้ผ่านตามเกณฑ์ ช่วยลดจำนวนนักเรียนที่มีผลการเรียนรู้ที่ไม่พึงประสงค์